ขอเชิญชมและร่วมการแข่งขันฟุตซอลมาราธอนสงกรานต์พงศินคัพณสนามฟุตซอลดีพีสเตเดียมนครศรีธรรมราช ในวันที่ 13 ถึง 17 เมษายน 2560 รับสมัครรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปี รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี และรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี รับสมัครจำนวนจำกัดรุ่นละ 24 ทีม ถึงวันที่ 10 เมษายน 2560 เท่านั้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการกีฬาเมืองคอนทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม IPM ช่องชูใต้ มาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ ทุกเสาร์และอาทิตย์เวลาโดยประมาณ 20:10 น.ถึง 21:10 น.ผมยุทธการรัตนามาศผู้ดำเนินรายการครับ รายการกีฬาเมืองคอน สนับสนุนโดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มาพบกับท่านผู้ชมทุกสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้มีข่าวที่น่าสนใจ หลายข่าวหลายประเด็นนะครับ ไม่ว่าข่าวการแข่งขันเกตบอลชิงแชมป์นานาชาตินะครับ ที่สนามสุพัชลาไสยจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ข่าวการ อบรมทบทวนแผนยุทธศาสตร์สมาคมกีฬาแห่งจังหวัด และการประชุมผู้บริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภาค 4 หรือภาคใต้นะครับ ข่าว การ แข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ ซึ่งใกล้เข้ามาแล้วนะครับ และยังมีข่าวฝากจาก ท่านนายกนิพนธ์บุญยมณีนายกอบจ.สงขลานะครับ เรื่อง การเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับ ข่าวจากสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดตรังครับ ท่านนายกวินัยทองรัตน์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดตรัง ก็ฝากข่าวเรื่อง การ คัดเลือกนะครับนักกีฬาฟุตบอลนะครับ ทีมจังหวัดตรัง ข่าวจากท่าน นายกธรรมวัฒน์วงศ์เจริญยศนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตนะครับก็สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตก็เตรียมความพร้อมส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติชุมพรระนองเกมเหมือนกันนะครับ ข่าวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับให้โอวาทนักกีฬาผู้ฝึกสอนผู้จัดการทีมนะครับ ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติชุมพรระนองเกมในนาม ทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ข่าวสุดท้ายวันนี้ครับเป็นข่าว การแข่งขัน ชกมวยไทยมหากุศลนะครับศึกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชตำรวจภูธรกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับปูนเสือสัญจรนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งรายละเอียดของข่าวก็ วันนี้มีเยอะครับก็เลยต้อง ย่อสั้นลงมาหน่อยครับข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ เป็นข่าวการแข่งขันเกตบอลชิงแชมป์นานาชาติณสนามสุพัชลาไสยนะครับกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2560 นะครับ นายประภัสชัยกลิ่นประธานชมรมกีฬาเกตบอลนะครับพร้อมด้วยนักกีฬาจำนวน 10 คนนะครับนำทัพนักกีฬาเกตบอลทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเข้าร่วมการแข่งขันเกตบอลชิงแชมป์นานาชาติณสนามสุพัชลาไสยกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งการแข่งขันแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับก็คือแบบ ที่ 1 ก็คือแบบคลาสสิก แบบที่ 2 คือแบบดับเบิลนะครับแบบคลาสสิกเนี่ยมีจำนวนผู้เล่น 5 คนนะครับแบบดับเบิลเนี่ยมีจำนวนผู้เล่น 3 คนนะครับโดยที่ทั้ง 2 ประเภทไม่มีทีมสำรองนะครับผลการแข่งขันครับเกตบอลชิงแชมป์นานาชาติครั้งที่ 5 จากการแข่งขัน 15 ประเทศนะครับทั่วโลกเลยนะครับประเภทการแข่งขันแบบคลาสสิก 5 คนครับชนะเลิศที่ 1 ได้แก่ทีมชาติอินโดนีเซียนะครับรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ทีมชาติจีนนะครับรองชนะเลิศอันดับ 3 ก็ได้แก่ทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ ประเภททีมดับเบิล2คนนะครับทีมชนะเลิศอันดับที่ 1 คือทีมจังหวัดนครสวรรค์นะครับรองชนะเลิศอันดับ 2 ก็คือทีมจังหวัดอุดรธานีและรองชนะเลิศอันดับ 3 คือทีม ชาติอินโดนีเซียนะครับซึ่งทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชเองเราได้เข้ารอบ 8 ทีมนะครับทั้ง 2 ประเภท กีฬาเกตบอลเป็นกีฬาชนิดใหม่นะครับซึ่งเริ่มแพร่หลายเมื่อไม่10 กว่าปีที่ผ่านมานี่เองนะครับซึ่งประธานชมรมก็เป็นคนในพื้นที่เทศบาลตำบลปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับถ้าหากว่ามีนักกีฬาประชาชน ผู้สูงอายุที่สนใจกีฬาประเภทนี้ก็เชิญมาร่วมศึกษาแล้วก็ ออกรอบการแข่งขันได้นะครับเพราะเป็นกีฬาที่ไม่ต้องมีแรงไม่ต้องปะทะกับคู่แข่งนะครับซึ่งทำสถิติ แข่งกับตัวเองนะครับก็ขอชื่นชมท่านประภัสชัยกลิ่นนะครับประธานชมรมกีฬาเกตบอลนะครับพร้อมและนักกีฬาที่ไปสู้ศึกครั้งนี้ ในนามทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ ข่าวต่อไปครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็น ข่าวการฝึกอบรมและเป็นข่าวดีด้วยนะครับก็คือการอบรม เชิงปฏิบัติการทบทวนแผนยุทธศาสตร์สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนะครับและประชุมผู้บริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนะครับภาค 4 หรือภาคใต้นะครับ14 จังหวัดภาคใต้เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 3 มีนาคม 2560 ที่โรงแรมที่นี่ดีจังหวัดระนองนะครับการประชุม และการรับโล่รางวัลนะครับ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดดีเด่นนะครับอันดับ 1 ของภาคใต้และอันดับ 2 ของประเทศนะครับในนามสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชในวันนั้นด้วยนะครับ การอบรมเชิงปฏิบัติการการทบทวนแผนยุทธศาสตร์สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดซึ่งเป็นแผนพัฒนา 4 ปีนะครับคือเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2560 ถึงปี 2564 นะครับและการประชุมผู้บริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภาค 4 หรือภาคใต้นะครับและการรับโล่รางวัลประกาศเกียรติคุณนะครับผลงานยอดเยี่ยมให้กับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอันดับ 1 ของภาคใต้อันดับ 2 ของประเทศนะครับและก็สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเองก็ได้รับเงินรางวัลจากทำผลงานยอดเยี่ยมครั้งนี้ด้วยนะครับ 1,300,000 กว่าบาทนะอย่างที่ท่านผู้ชมได้รับทราบไปแล้วนะครับการอบรมเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2560 นะครับเป็นการลงทะเบียนนะครับเพื่อเตรียมการฝึกอบรมนะครับและวันที่ 1 มีนาคม 2560 นะครับก็มี การพิธีเปิดนะครับพิธีเปิดการฝึกอบรมโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองและผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับต่อจากนั้นก็เป็นการ มอบของที่ระลึกให้กับ แขกผู้มีเกียรตินะครับ ในเวลาถัดมาก็เป็นการมอบโล่นะครับรางวัล สมาคมกีฬายอดเยี่ยมนะครับอันดับ 1 ของภาคใต้และอันดับ 2 ของประเทศให้กับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นโล่รางวัลเพียงรางวัลเดียวนะครับที่มอบในวันนั้นนะครับ ก็ ต้องขอแสดงความภาคภูมิใจและแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับที่นักกีฬานะครับ ผู้ฝึกสอนนะครับผู้จัดการทีมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในวงการกีฬาในทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ทำให้ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับรางวัล ซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุดตั้งแต่เคยได้รับมาดังกล่าวด้วยนะครับในวัน ที่3นะครับก็เป็นการประชุมเพื่อวางรูปแบบการบริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดประจำปี 2560 นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีท่าน ศิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นกรรมการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับร่วมเสวนาด้วยในวันนั้นนะครับถัดจากวันเดียวกันนะครับเป็นเวลา 17 นาฬิกานะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลนะครับเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างการกีฬาแห่งประเทศไทยกับนายกสมาคมกีฬากรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้นะครับโดย ทีมการกีฬาแห่งประเทศไทยนะมีผู้อำนวยการการกีฬานะครับทุกจังหวัดทั้ง 14 จังหวัดและผู้อำนวยการภาคนะครับผู้บริหารสมาคมกีฬาอยู่ในชุดสีขาวนะครับอย่างท่านผู้ชมได้ชมในภาพนะครับแข่งกับทีม นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัด ภาคใต้ 14 จังหวัดนะครับกรรมการสมาคมนะครับและท่านผู้มีเกียรติอยู่ในชุดสีดำนะครับ ก็ผลการแข่งขันก็เป็นไปอย่างเข้มข้นนะครับ แล้วก็สนุกสนานและก็สร้างความรักความสามัคคีนะครับผลการแข่งขันปรากฏว่าเสมอกันไปครับ1-1นะครับท่านนายกมาโนชเสนพงษ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ร่วมเตะนะครับทั้งสอง ทั้งสองครึ่งนะครับคือครึ่งแรกและครึ่งหลังนะครับผลการแข่งขันก็อันที่จริงแล้วสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกับ สมาคมกีฬาทุกจังหวัดนะครับร่วมเล่นในวันนั้นนำโดยท่าน นายกคงกฤษ ฉัตรมาลีรัตน์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองซึ่งเป็นนายกสมาคมกีฬาจังหวัดระนองท่านวินัยทองรัตน์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดตรังนะครับท่านมาโนชเสนพงษ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็มีท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสตูลด้วยนะครับวันนั้นก็ สุดยอดจริงๆครับเป็นการสร้างความรักสร้างความสามัคคีแล้วก็ทำให้การทำงานร่วมกันระหว่างสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกับการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นไปทิศทางเดียวกันแล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อสร้างและพัฒนา นักกีฬาของแต่ละจังหวัดให้มีความทัดเทียมเท่ากับระดับเอเชียหรือระดับโลกต่อไปนะครับวันสุดท้ายครับวันที่3มีนาคม2560นะครับเป็นการประชุมเพื่อ เสนอแนะนะครับร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมกีฬาอาชีพนะครับปี 2556 นะครับโดย ท่านธนุเกียรติจันชุมนะครับผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยนะครับแล้วก็มีการอภิปรายเรื่องสารต้องห้ามนะครับสำหรับนักกีฬาด้วยนะครับ ก็เป็นการประชุมที่จบสิ้นไปอย่างสวยงามทีเดียวเพราะว่าสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับรางวัลนะครับถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับสำหรับ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ข่าวฝากครับท่านผู้ชมครับเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2560 นะครับท่านนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับ ท่านเองได้เป็นประธานเปิดมหกรรมไตเก๊กภาคใต้นะครับสามีหลา 60 ครั้งที่ 16 นะครับเชื่อมความสัมพันธ์รวมพลังสร้างความรักสร้างความสามัคคีโดยมีชมรมไตเก๊กทั่วภาคใต้นะครับ 2,500 คนเข้าร่วมในมหกรรมไตเก๊กภาคใต้ครั้งที่ 16 ครั้งนี้นะครับซึ่งจังหวัดสงขลาเป็นเจ้าภาพนะครับโดยอบจ.สงขลาจัดงบประมาณสนับสนุนกิจกรรมออกกำลังกายซึ่งมีชมรมไตเก๊กจากหลายจังหวัดและชมรมไตเก๊กจากประเทศมาเลเซียเข้าร่วมพิธีเปิดด้วยนะครับพร้อมทั้งส่งมอบนะครับธงเจ้าภาพในครั้งต่อไปคือปีหน้านะครับครั้งที่ 17 ให้กับทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับบริเวณศาลาไทยแหลมสมิลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ ยังมีข่าวที่น่าสนใจครับตอนนี้ก็ทุกจังหวัดนะครับเตรียมความพร้อมนะครับที่จะส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติชุมพรระนองเกมนะครับเป็นการแข่งขันกีฬาเยาวชนชาติครั้งที่ 33 นะครับ ที่จังหวัดภูเก็ตก็เตรียมความพร้อมเหมือนกันครับเวลา 10 นาฬิกาเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2560 นะครับท่านธรรมวัฒน์วงศ์เจริญวงศ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตก็เป็นประธานในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2560 นะครับโดยมีนายวิรัต ผาทีผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดภูเก็ตนะครับตัวแทนการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับมีอุปนายกสมาคมมีกรรมการสมาคมนะครับมีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องกับวงการกีฬานะครับและสมาชิกเครือข่ายสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตร่วมจำนวนมากนะครับโดยมีการประชุมทั้งสิ้น 5 วาระนะครับและที่สำคัญก็คือ ในช่วงบ่ายวันเดียวกันก็มีการประชุมผู้ฝึกสอนและผู้ควบคุมทีมที่จะนำทัพนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติชุมพรระนองเกมครั้งที่ 33 ระหว่างวันที่ 16 ถึง 26 มีนาคม 2560 ด้วยนะครับหลังจากนั้นมีการมอบชุดวอร์มให้แก่ผู้ฝึกสอนและมอบเงินนะครับการแข่งขันกีฬาดังกล่าวด้วยนะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตนะครับมีความเคลื่อนไหวของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดตรังด้วยครับท่านวินัยทองรัตน์นะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์มาครับ ก็จังหวัดตรังก็เตรียมความพร้อมในการส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 33 ชุมพรระนอง เกมอีกเช่นกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนั้นนะครับเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2560 นะครับท่านนายกวินัยทองรัตน์นะครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดตรังนะครับก็ได้ร่วมกับ สโมสร ตรัง FC นะครับคัดเลือกนักฟุตบอลเพื่อแข่งยูลีกคัพนะครับที่สนามกีฬานะครับมีนายกิตหลีกภัยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะครับมาสังเกตการพร้อมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยนะครับมีนาวาอากาศเอกกิตินะครับเป็นผู้คัดเลือกนะครับโดยเริ่มแบ่งตามรุ่นเข้าสู่รูปแบบการฝึกซ้อมนะครับซึ่งจบพิธีการแข่งขันก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งของจังหวัดตรังที่สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในทีมสโมสรตรัง FC ในการคัดเลือกฟุตบอลส่งแข่งขันยูลีกคัพนะครับประจำปี 2560 นะครับ ข่าวที่สำคัญที่สุดครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับก็ เป็นข่าว ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับให้โอวาทนักกีฬาผู้ฝึกสอนครับผู้จัดการทีมนะครับ และก็นั้นท่านนายกมาโนชเสนพงษ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ร่วมมอบเงินค่าเบี้ยเลี้ยงนะครับค่าเดินทางแล้วก็มอบชุดวอร์มให้กับนักกีฬาผู้ฝึกสอนนะครับสู้ศึกชุมพรระนองเกมคือการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 33 ระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 26 มีนาคม 2560 นี้นะครับเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2560 นะครับเวลา 14 นาฬิกานะครับ นักกีฬาผู้ฝึกสอนผู้จัดการทีมนะครับ เข้าเยี่ยมคารวะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชคือท่านจำเริญทิพยพงษ์ธาดานะครับ และท่านนายกมาโนชเสนพงษ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมด้วยนะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นกล่าวให้โอวาทและให้กำลังใจนะครับให้กับทัพนักกีฬาเยาวชนทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยกล่าวว่าจะนำทัพนักกีฬานะครับ ผู้ปกครองนะครับผู้ฝึกสอนนะครับให้ทำหน้าที่ให้ ดีที่สุดนะครับเพื่อจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและเล่นกีฬาตามกฎกติกานะครับผลสุดท้ายซึ่งการนำมาคือการสร้างชื่อเสียงให้กับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับต่อจากนั้นท่านนายกมาโนชเสนพงษ์นายกสมาคมกีฬา แห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้มอบเงินค่าเบี้ยเลี้ยงนะครับค่าเดินทาง คนละ 2,000 บาทนะครับและค่าชุดวอร์มสำหรับสวมใส่คนละ1ชุดนะครับโดยใช้เงินงบประมาณส่วนตัวและเงินที่ได้มาจากพี่น้องประชาชนร่วมบริจาคสมทบทุนนะครับจากการแข่งขันจัดหารายได้นะครับและจัดกิจกรรมต่างๆนะครับเช่นการแข่งขันชกมวยไทยนะครับการจัดคอนเสิร์ตเพื่อการกุศลครับการจัดการแข่งขันแรลลี่เพื่อการกุศลและการแข่งขันชนโคนะครับเพื่อการกุศลนะครับทั้งนี้เงินที่ ได้จากพี่น้องร่วมบริจาคสมทบทุนก็จะมอบให้นักกีฬา ก่อนไปการแข่งขันกีฬา เยาวชนแห่งชาติครั้งนี้นะครับก็รวมทั้งสิ้นก็ประมาณ4ล้านบาทนะครับก่อนไปแข่งขันเนี่ยจะมอบเงินให้ทั้งหมด 1,300,000 บาทและมอบค่าชุดวอร์มให้ประมาณ 700,000 บาทรวมเป็นเงินแล้ว2ล้านบาทนะครับหลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับถ้านักกีฬาทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสามารถหยิบเหรียญรางวัลมาได้นะครับไม่ว่าเหรียญ ทองเหรียญเงินหรือเหรียญทองแดงนะครับท่าน นายกมาโนช ศิริพงษ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชกรรมการบริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชจะอัดฉีดเงินรางวัลนะครับให้กับนักกีฬาและผู้ฝึกสอนอีกนะครับ รวมงบประมาณไม่น้อยกว่า2ล้านบาทนะครับซึ่งเหรียญทองเราก็จะได้รับเงินรางวัล 22,000 บาทนะครับเหรียญเงินก็จะรับเงินรางวัล 5,000 บาทเหรียญทองแดงก็ได้รับเงินรางวัล 2,500 บาทนะครับสำหรับผู้ฝึกสอนก็จะได้รับส่วนแบ่งจากเงินรางวัลนี้ 10% ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่สร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาผู้ฝึกสอนทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชในการสู้ศึกกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับชุมพรระนองเกมซึ่งจะมีการแข่งขัน ร่วมกัน2จังหวัดนะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติหรือกีฬาระดับชาตินะครับที่มีเจ้าภาพร่วม2จังหวัดพร้อมกันทีเดียวนะครับเหมือนการแข่งขันฟุตบอลโลกเลยทีเดียวนะครับ จำนวนนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันชุมพรระนองเกมนะครับคือการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่33ครั้งนี้นะครับซึ่งจะมีการแข่งขันระหว่างวันที่16ถึงวันที่26มีนาคม2560นะครับเรามีจำนวนนักกีฬาที่ไปร่วมแข่งขันทั้งสิ้นนะครับ447คนนะครับ มีจำนวนผู้ฝึกสอนทั้งสิ้น112คนนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่สมาคม20คน เจ้าหน้าที่การกีฬาแห่งประเทศไทย3คนนะครับรวมทัพนักกีฬาทั้งสิ้นนะครับ582คนซึ่งเป็นทัพนักกีฬาที่ใหญ่ที่สุดจังหวัดหนึ่งของภาคใต้และระดับประเทศไทยทีเดียวนะครับ ก็ต้องส่งกำลังใจนะครับ เชียร์นะครับลูกหลานของพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับถ้าพี่น้องประชาชนว่างก็ถือว่าการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งนี้อยู่ใกล้นะครับไม่ไกลสักเท่าไหร่ก็ไปร่วมเชียร์และให้กำลังใจลูกหลานของพี่น้องได้นะครับเพราะว่าเป็นกำลังใจสำคัญนะครับถ้ามีกองเชียร์เยอะนักกีฬาก็สามารถทำสถิตินะครับทำการแข่งขันได้ดีนะครับแล้วก็มีกีฬาแห่งชาติที่พี่น้องประชาชนต้องติดตามอีกก็คือที่ จังหวัดสงขลาในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ พี่น้องจังหวัดใกล้เคียงในภาคใต้ก็ไปร่วมชมและเชียร์การแข่งขัน2รายการใหญ่นานๆครั้งจะมีวนมาจัดที่ภาคใต้นะครับก็ให้ ท่านผู้ชมไปร่วมชมร่วมเชียร์กันเยอะๆนะครับจะได้ สร้างขวัญกำลังใจให้นักกีฬานะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของการแข่งขันกีฬาเยาวชนชาตินะครับครั้งที่33นะครับ ชุมพรระนองเกมนะครับยังมีข่าวที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับ ข่าวการแข่งขัน ศึกมวยลุมพินีแชมเปี้ยนเกลือกไกลนะครับเมื่อวันที่ 7 เดือนมีนาคม 2560 ที่ผ่านมาครับใช้ชื่อว่าศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกลือกไกลบวกวันพรัญชัยนะครับซึ่งมีนักมวย ที่น่าสนใจในรายการจำนวนมากทีเดียวครับมีทั้งหมด 8 คู่นะครับ มีคู่เดิมพันด้วยแล้วก็มีคู่ชิงแชมป์นะครับที่ว่างแล้วก็ป้องกันแชมป์ด้วยนะครับและมีคู่ประกอบรายการอีก 2 คู่นะครับ การแข่งขัน ชกมวยไทยนะครับศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกลือกไกลเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2560 นะครับ ผลการแข่งขันก็ มีดังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คู่แรกนะครับ สีเพชรสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับ เดิมพัน1 ล้านบาทนะครับแพ้คะแนนให้กับเพชรเอกสิงห์มณีนะครับคู่ที่2นะครับเขี้ยวพรัญชัยนะครับชิงแชมป์ที่ว่างรุ่น112 ปอนด์ฟลายเวทลุมพินีนะครับชนะคะแนนบัลลังก์เงินปอปีนภัทรนะครับ คู่ที่3ครับโชคดีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับชนะคะแนนสปรินเตอร์แป่งกองปราบนะครับคู่นี้ก็เป็นคู่หักปากกาเซียนนะครับอีกคู่หนึ่งนะครับคู่ที่4ครับเก่งกาจปอเป็กโก้นะครับป้องกันแชมป์รุ่น118 ปอนด์เบนตัมเวทนะครับลุมพินีนะครับชนะน็อก ยกที่3ฟ้าเป็น1พอหลักบุญนะครับ คู่ที่5ครับเพชรมรกตทีเด็ด99นะครับป้องกันแชมป์130 ปอนด์ซุปเปอร์ฟลายเวทชนะคะแนน1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์นะครับคู่ที่6นะครับยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์ป้องกันแชมป์130 ปอนด์ซุปเปอร์ไลท์เวทประเทศไทยชนะคะแนนฤทธิเทวดาสอนิพาพรนะครับและคู่เอกนะครับ เมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับชิงแชมป์ที่ว่างรุ่น135 ปอนด์ฟลายเวทประเทศไทยนะครับชนะคะแนนแรมโบ้เพชรปตอนะครับซึ่งรายการนี้เป็นรายการที่ ท่านผู้ชมเข้าชมอย่างหนาแน่นอีกเช่นเคยเพราะเป็นรายการมวยรายการใหญ่ของประจำเดือนหรือประจำหลายๆเดือนเลยทีเดียวนะครับในศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกลือกไกลบวกวันพรัญชัยเมื่อวันอังคารที่ 7 มีนาคม 2560 นะครับ เรายังมีข่าวมวยแถมท้ายครับท่านผู้ชมครับ กำหนดการแข่งขันชกมวยไทยนะครับ ระหว่างสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชตำรวจภูธรกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับปูนเสือสัญจรนะครับ ซึ่ง เป็นการลงนามจัดร่วมกันนะครับเราใช้มวยปูนเสือมาชกในรายการ 5 คู่นะครับและคู่ประกอบรายการอีก 10 คู่นะครับ ศึกมวยปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้สัญจรนะครับวันเสาร์ที่ 1 เมษายน 2560 นะครับณสนามมวยชั่วคราวสนามหน้าเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อย่างที่แจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบไปแล้วเมื่อคราวก่อนนะครับเรามีคู่ ในรายการซึ่งเป็นคู่มวยที่น่าสนใจในท่านผู้ชมนะครับและเป็นคู่มวยที่ ผู้ชมติดตามเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับไม่ว่าคู่ที่1นะครับในรายการนะครับไทยพรัญชัยกับสแกงามจิตเมืองนนท์นะครับคู่นี้ชกกันที่น้ำหนัก104 ปอนด์ครับ แล้วก็คู่นี้เป็นคู่ดูเดือดแห่งปีประจำปี 2559 ของทางช่อง7สีด้วยนะครับคู่ที่2เสือพรัญชัยนะครับกับข้างขาวแดงหัวโรงน้ำแข็งครับชกกันที่น้ำหนัก116 ปอนด์นะครับคู่นี้ก็พี่น้องทางช่อง7สีหรือพี่น้องทาง ภูธรก็รู้จักกันดีนะครับและคู่ที่สำคัญ คู่หนึ่งครับเป็นคู่ป้องกันแชมป์รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทประเทศไทยนะครับวิวเพชรโคศลนะครับป้องกันแชมป์กับบุญชนะนายกเอท่าสารานะครับพิกัดน้ำหนัก115ปอนด์นะครับและคู่รองคู่เอกครับปืนกลเล็กนครศรีนะครับ กับชัดชัยพีเคแสนชัยเมืองไทยยิมนะครับคู่นี้ชกกันที่น้ำหนัก119ปอนด์นะครับ และที่พลาดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมคงได้รับชมทางช่อง7สีมาแล้วเมื่อ2สัปดาห์3สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ศักดิ์ชัยน้อย MU เดนนะครับ กับรถถังจิตเมืองนนท์นะครับพิกัดน้ำหนักชกกันที่131ปอนด์นะครับซึ่งเป็นคู่มวยที่นานๆปีครั้งนะครับที่จะมาจัดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ขอให้พี่น้องแฟนมวยหรือพี่น้องที่ชื่นชอบกีฬานะติดตามชมแล้วก็รายการนี้จัดเพื่อ หาเงินให้กับนักกีฬานะครับที่ไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติกีฬาคนพิการนะครับเพราะเงินที่เราเคยได้รับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชในปีประมาณ 2560 เราไม่ได้รับนะครับ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชต้องขอ ความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในการ สนับสนุนนะครับร่วมบริจาคเงินร่วมรับ ซื้อบัตรนะครับเพื่อมาชมการแข่งขันมวยในวันเสาร์ที่ 1 เมษายน 2560 ณ สนามหน้าเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยซึ่งท่านจำเริญทิพยพงษ์ธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานจัดการแข่งขันและมีพลตำรวจ ตรีวันชัยพรพิษผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นรองประธานจัดการแข่งขันด้วยนะครับก็ขอฝากข่าวถึงพี่น้องประชาชนบอกต่อๆกันด้วยครับว่าเรามีมวยรายการใหญ่ที่น่าชมและน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับ พูดถึงเรื่องมวยครับอีกสักครู่ท่านจะได้ในช่วงเบรกที่2นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องมวยนะครับ ซึ่งมี นักข่าวที่พี่น้องรู้จักกันดีนะครับมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับการจัดการแข่งขันชกมวยไทยนะครับใน นามของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ และปูนเสือสัญจรนะครับครั้งนี้นะครับว่าคู่มวยแต่ละคู่จะเป็นอย่างไรครับอีกสักครู่เดียวมาพบกันครับท่านผู้ชมครับ
สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมาโนช เสนพงศ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับสมาคมว่ายน้ำแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสินกีฬาว่ายน้ำภาคใต้ขอเชิญชมและเชียร์ การแข่งขันว่ายน้ำชิงแชมป์ประเทศไทยโซนภาคใต้ครั้งที่ 1 ประจำปี 2560 ระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 กรกฎาคม 2560 ณ สนามสระว่ายน้ำสนามกีฬากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขอแสดงความยินดีและขอชื่นชมกับความสำเร็จของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชภายใต้การบริหารงานของนายมาโนช เสนพงศ์นายกสมาคมที่ได้รับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณการบริหารจัดการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดดีเด่นผลงานยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งของภาคใต้และอันดับสองของประเทศจากการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำปี 2559 กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ ร่วมพัฒนาชาติด้วยการกีฬา
สมาคมกีฬาจังหวัดร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดและชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยผู้ว่าจำเริญพลโทธินฉัตรนายกมาโนชพลตำรวจตรีวันชัยโกเดพรัญชัยและชุนเกียรติเพชรขอเชิญชมศึกมวยปูนเสือบวกเกียรติเพชรสัญจรการกุศลเสาร์ที่1เมษายนนี้ไทยพรัญชัยใส่สแกงามเสือเปิดบ้านสางแคนค้างข่าวแดงวิวป้องกันแชมป์บุญชนะปืนกลแตกหักชัดชัยศักดิ์ชัยน้อยแลกตายรถถังศึกมวยปูนเสือบวกเกียรติเพชรสัญจรการกุศลเสาร์ที่1เมษายนนี้สนามหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชแฟนมวยทั่วทิศห้ามพลาด